ทั้งคันนี้ใช้สีสเปรย์ทำมานะครับ สีสเปรย์ทั้งสีทับหน้า สีรองพื้นและเลกเกอร์รวมแล้ว เป็นเงินประมาณ 3,000 บาทได้ ทำเองนะครับพ่นเสร็จแล้วเราก็ เอา ยาขัดหยาบมาขัด หลังจากแห้งแล้วนะให้แห้งก่อนที่แห้งสัก2 วัน2 หรือ 3 วัน แล้วก็เอายาขัดหยาบมาขัด ยาขัดหยาบเสร็จแล้ว ก็มาลงขัดละเอียด ขัดละเอียดเสร็จแล้วก็ลงขัดเงา3 ครั้งนะครับ จะมีเครื่องกับเครื่องขัดเครื่องตัว400-500เอง ลงทุนทำเองใช้สีสเปรย์ไม่ได้โป๊นะครับทำแบบนี้ สีสเปรย์ ตามร้านขายสีรถอะ หัวมันจะบานพ่นได้ พ่นในทั่วเดี๋ยวก็สวยเองแต่ต้องรองพื้นก่อนนะครับ ไม่รองพื้นแล้วมันจะไม่เรียบไม่สวย เราไปทำดูใช้งบ ไม่เกิน 3,000 ผ้ากระดาษทรายด้วย 3,000 กว่าๆหน่อยๆขอบคุณครับที่รับชม นะครับสีสเปรย์ ไม่ต้องจ้างเขาทำ ประหยัดตังค์ ใช้เวลาทำ ประมาณทั้งหมดทั้งขัดทั้งอะไรเลย3 ถึง 4 วันแต่พ่น2 วันเอง แล้วก็วิ่งให้แห้งแล้วก็มาขัดยาอีกประมาณอีกวัน2 วันตีสัก4 วันนะครับ ฝนมันตกด้วยจริงๆ3 วันก็เสร็จแล้ว